เราสองคนแม่ลูกพากันมาอยู่ในครัวนะคะ มาทำกับข้าว ได้เมนูไข่เจียวสเปน พริกหวานยักษ์อบนะคะ ก็จะทำไว้กินพรุ่งนี้ค่ะ มิสเตอร์จะได้ไม่ต้องรีบร้อนกินแล้วก็ไปทำงานได้สบายๆ
จะเอาอะไรคะ จะเอาอะไร จะเอาอะไร จะเอาขนมอีกแล้ว วันหนึ่งกินหลายรอบแล้วนะ วิ่งเข้าแต่ตู้เย็นเนี่ย จ้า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  มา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  เอา ทำไง ทำไงก่อน ขอบคุณค่ะสิ
ถั่วลูกไก่นะคะ เดี๋ยววันนี้เอาลงไปปลูกดินกันแล้วนะ นี่ค่ะ โดนแดดมาเหี่ยวเลย อากาศกลับมาเย็นอีกแล้วค่ะ จะลงผักไทยก็ลงยังไม่ได้สักทีเลย ตั้งใจจะเอาลงตั้งแต่2วันที่แล้วแล้วนะคะ ลมพัดตลอดเวลาเลย ยิ่งลมพัดแบบนี้นะคะ ผักไทยไม่มีงามแน่นอนค่ะ
ดินที่บ้านรถอะมันเป็นดินสภาพแข็งอะเนาะ ก้อนอิฐเพียบเลยนะเนี่ย นี่ขนาดแบบว่าทำดินให้มันแบบ พรวนดินแบบอย่างดีแล้วนะ ต้องเอารถไถไถสัก 3-4 รอบอะ ถึงจะโอเคค่ะ ก้อนดินแบบใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอะก้อนอิฐเยอะๆเลยอะ ไม่โอเคเลยอะ ไม่รู้จะสภาพเป็นยังไงนะเนี่ย เพิ่งปลูกครั้งแรกนะเพิ่งแบบทำที่ตรงเนี้ย อาร์ติโชกดอกแก่มากเลยค่ะนี่ เราเก็บเอาไปกินกัน เอาไปอบนะคะโอ้ดอกใหญ่สวยด้วยค่ะ นะ หลายดอกเลยนี่ โอ้ยสวยๆกันเลยอ่ะ เดี๋ยวโยนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่มางี้ค่ะ นี่ โอ้ยอันนี้ใหญ่ My God แข็งด้วย นี่อีกดอกนึงนี่อีกดอกนึง โอ้อันนี้ใหญ่กว่าเดิมโอ้ My God ไอ้ใหญ่กว่านี้อีก โอ้ มีอีกไหมมีอีกไหม6 ดอก มีอีกไหมนี่อีกดอกนึงนี่อีกดอกนึง อ่ะอันนี้รออีกสักหน่อยรออีกสักหน่อย นี่6 ดอก โอ้โหมาได้สักพักแล้วนะ แต่ว่าลูซี่หลับใช่ไหมมาตอนรถปลูกผักอะ นี่มาแอบปลุกหลานแน่เลย <laughs> หลานตื่น เออล่ะ <laughs> เอาผ้าอ้อมแล้วก็กระดาษเปียกอะค่ะมาให้ โอ้ยมุ้ยเวียนดูสิ ดูต้มยำ ค่อยๆกินลูกค่อยๆกินนะคะค่อยๆกิน เดี๋ยวแม่ตัดขนมปัง เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหม อย่าไปเด็ดงั้นสิลูก น่ากินมากเลยนะเนี่ยถ้าไปหาซื้อไม่ได้แบบนี้แน่นอนค่ะเพราะว่าโรยมาด้วยงาดำไอ้งาขาวทั้งนั้นเลยนะแบบ แน่นมาก ถ้าจะทำมาให้ค่ะหมดก็ทำมาให้กินเลย ตอนแรกถ้าไม่ทำนะคะแต่ไอ้ความที่แบบวันนั้นเราไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ ท่านพาไปซื้อของนะแล้วมองหาไอ้ขนมปังแบบนี้ไง มันไม่มี ขนมปังที่แบบมันใส่พวกผลไม้แห้งเยอะๆค่ะ มันหมดพอดีท่านก็เลยว่าเดี๋ยวฉันทำให้แล้วกัน เลยไม่ต้องซื้อกินเลยค่ะ สบาย นมหมดยังลูก นี่ เดี๋ยวล่วงนะ อร่อย ตอนแรกว่าจะทำอาร์ติโชกด้วยนะคะพอดีอาร์ติโชกไว้ทำเมนูอื่นดีกว่า อบแต่ พริก ยักษ์สเปนนะคะพริกหวานยักษ์นะ นี่ค่ะ หัวใหญ่ ทำขนมหม้อแกงให้มิสเตอร์กินด้วยนะคะนึ่งถั่ว เสร็จแล้วนะนี่ออกมาสวย สวยงามสวยงาม
ขนมหม้อแกงเนี่ยรสทำเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นสภาพแบบไหนนะ แต่ก็ น่าจะอร่อยค่ะ
ทำโตติย่าด้วยนะคะ นี่สำเร็จหมดแล้วนะ
ดูสิคะสีสวย ดูดีและน่ากินอย่างที่สุดเลย
อาหารเสร็จหมดแล้วนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะ นี่ค่ะ ไข่เจียวสเปน ชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นหนามากเลยนะ พริกหวานสเปนอบนะคะ พรุ่งนี้ก็จะทำสลัดด้วยนะ นี่ขนมหม้อแกง แต่ว่ายังไม่ได้โรยกระเทียม เอ้ยโรยหัวหอมเจียวนะคะ ไว้โรยตอนพรุ่งนี้ค่ะ น่ากินมากเลย
มิสเตอร์มาแล้วค่ะ ทำความสะอาดในครัวให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปอาบน้ำนอนค่ะ
คนสวย <laughs> เสร็จแล้วทุกอย่าง เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำก่อนนะ เล่นกับป๊าป๊าไปก่อนนะหม่าม่าไปอาบน้ำ บอยอะดูชาบ้าเลย ดูสิ Un beso. Muy bien. Chao, chao.